สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในวันนี้เราก็มี2เรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ โดยเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของเงินผู้สูงอายุที่หลายๆคนแจ้งเข้ามานะคะว่าได้รับกันแล้วแต่ก็มีอีกหลายๆคนแจ้งกันเข้ามาว่าทำไมถึงไม่ได้รับเมื่อ 12 ถึง 14 ไปเช็คทุกวันไม่มีเงินโอนเข้าเลยจนกระทั่งถึงวันนี้เงินก็ยังไม่เห็นเข้าให้เลยนะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าสำหรับคนที่จะได้รับเงิน 600 บาทนั้น จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุมาแล้วนะคะ กลุ่มนี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 600 บาทและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้จะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยคำว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้าแต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ที่เปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าถึงแม้ว่าเราจะมีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ 600 บาทเพิ่มเติมตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนอย่างที่3นะคะ ตรงนี้ต้องเช็คบัญชีของเราเลย เนื่องจากว่าผู้สูงอายุหลายๆคนเคยเปิดบัญชีไว้แล้วก็จริงแต่บัญชีนั้นไม่เคยเคลื่อนไหวเลย แล้วก็นำบัญชีนั้นมาผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ตรงนี้นะคะ เงินก็จะไม่สามารถโอนเข้าได้ เนื่องจากว่าบัญชีนั้นอาจจะถูกปิดไปแล้ว ถูกอายัดไปแล้วหรือแม้กระทั่งบางคนคิดว่ามีบัญชีเคยผูกพร้อมเพย์ไปแล้ว แต่จริงๆยังไม่ได้ผูกหรือผูกไม่สำเร็จนะคะ เงินก็จะไม่สามารถโอนเข้าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น1เลยเราจะต้องไปเช็คบัญชี แล้วก็เช็คดูว่าบัญชีที่เราใช้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนั้น สามารถโอนเงินเข้าได้ไหมวิธีง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคนที่มีแอปธนาคาร ลองให้ลูกหลานโอนเงินเข้าบาท2บาท10บาทได้หมดนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนของเราก็คือใส่เลขบัตรประชาชนของเราลงไป ถ้าหากว่าโอนเงินสำเร็จ นั่นหมายความว่าบัญชีพร้อมใช้งาน แต่ถ้าโอนเงินไม่ได้ หมายความว่าบัญชีที่เรานำไปผูกนั้นมีปัญหาหรือว่าเราผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ บัญชีไม่ได้มีปัญหา ผูกพร้อมเพย์สำเร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เราจะต้องเช็คดูด้วยว่าเราผูกพร้อมเพย์เมื่อไหร่ ซึ่งถ้าหากว่าเราผูกพร้อมเพย์หลังวันที่ 7 กันยายนนะคะ ตรงนี้เงินก็จะไม่สามารถเข้าให้ทันในวันที่ 12 ถึง 14 กันยายน ต้องมีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนก่อนวันที่ 7 กันยายนเท่านั้น เงินถึงจะโอนเข้าให้ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องตกอกตกใจไป ถ้าหากว่าเรามี 3 ข้อนี้นั่นก็คือ 1 มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เคยได้รับสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม รวมถึงดำเนินการผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหากเราผูกพร้อมเพย์หลังวันที่ 7 กันยายน เดี๋ยวเงินจะไปเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 6 ตุลาคมนั่นเอง เราจะได้รับเงินครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองเช็คดู 3 ข้อนี้ก่อนนะคะว่าเราอยู่ในเงื่อนไขของ 3 ข้อนี้ไหมนั่นเองนะคะ แล้วเดือนหน้าไม่ต้องกังวลใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้ผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 3 ตุลาคมเงินก็จะเข้าให้ในวันที่ 6 ตุลาคมนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้คือณเวลานี้เราอาจจะยังไม่มีบัญชีหรือมีบัญชีแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนได้นะคะ กลุ่มนี้เท่านั้นนะคะเราสามารถให้เงินตรงนี้เนี่ยโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการเซ็นใบมอบอำนาจแล้วให้ลูกหลานหรือว่าผู้ที่เราต้องการจะให้โอนเงินเข้าบัญชีนั้นๆไปติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ว่าเราจะขอให้โอนเงินตรงนี้เข้าบัญชีบุคคลอื่น ก็สามารถทำได้และณขณะนี้ก็ยังสามารถทำได้ทุกวันนะคะ ใครที่มีปัญหาตรงนี้เงินก็จะโอนเข้าให้กับบัญชีบุคคลอื่นนั่นเอง เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการมอบอำนาจไปก่อนนะคะส่วนเรื่องที่2สำหรับวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยมีกระแสข่าวออกมาเยอะมากๆเลยว่าจะมีการแจกเงิน 7,000 บาท โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งตอนนี้ล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการชี้แจงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็นำมาจาก T-News ซึ่งมีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์เราชนะที่รับเงิน 7,000 บาท โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังและจะมีการเริ่มโอนเงินสิ้นเดือนกันยายนนี้ ซึ่งล่าสุดทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยได้มีการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนั่นเองนะคะ โดยจากกรณีที่มีการปรากฏคลิปข่าวสารถึงเรื่องสิทธิ์เราชนะ และสามารถรับเงิน 7,000 บาท โดยลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มโอนสิ้นเดือนกันยายนนี้ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้มีการตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลประชาสัมพันธ์ดังกล่าวไม่เป็นความจริง และเป็นข้อความที่ไม่ได้มาจากหน่วยงานรัฐทุกภาคส่วนนะคะ เนื่องจากตอนนี้ทางรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด ดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางกรมบัญชีกลางนะคะ ตรงนี้สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลาง หรือว่าจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 021277000 หรือว่า call center 022706400 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ใครที่ได้รับข้อมูลมาว่าจะมีการแจกเงินผ่านแอปเป๋าตังในเดือนกันยายนนี้ อันนี้ขอให้รับทราบไว้เลยนะคะว่าเป็นข่าวปลอมแน่นอนค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารสำคัญ 2 เรื่องมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ